สวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่กับนัทนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับพามาชมรถเกี่ยวสวยๆสี่คันนะครับสำหรับทับคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบนะครับรุ่นอื่นไม่มีนะครับหนึ่งร้อยห้า หกสิบ เก้าสิบห้านะครับไม่มีนะครับเก้าสิบสามไม่มีนะครับวันนี้มี เจ็ดสิบ จี เจ็ดสิบ จี Plus แล้วก็ เจ็ดสิบ จี Cabin นะครับใครที่หารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับเป็นรุ่นคูโบต้าเจ็ดสิบแรงม้าไว้ใช้เนี่ยเป็นรถอุ้มทั้งหมดทั้งสี่คันเลยนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับหรือเข้ามาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับแจ้งก่อนสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่หลงไปดูทางเพจ Facebook แล้วเขายิง ad เข้ามาเป็นณัฐแทรกเตอร์ชัยภูมิฝากไว้เลยเลยนะครับว่าเพจนั้นเป็นเพจมิจฉาชีพนะอ่าดูให้ดีครับราคารถร้านจริงจะไม่มีถูกนะครับอย่าให้ความถูกบังตาเด้อนะครับรถใหม่ล้านสี่นะครับถ้าคุณไปซื้อรถเกี่ยวมือสอง เจ็ดสิบ จี พัทเขาลงขาย สองแสน นะครับอันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอน สองแสน แสนกว่านะครับดูให้ดีครับอ่าเพจจริงนะครับจะต้องมาอัปเดตสินค้าแบบนี้นะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับอ่าช่องจริงต้องมาอัปเดตแบบนี้นะครับแบบนี้ครับสวยๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทรถปีหกห้านะครับนี่ ห้าแสนห้าหมื่น เอ้ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแท็กสวยทั้งสองข้างนะครับแท็กสวยทั้งสองข้างเครื่องดีปั๊มดีตัวเดินดีแท็กสวยนะครับตัวนี้สภาพเหมือนรถใหม่นะครับนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ เสาตู้เสาคอไม่หักไม่แตกนะครับสีสวยนะครับอ่าตัวเดินนะครับ อ่านะครับสีเดิมๆเลยนะครับคอนะครับแท็กแห้งๆครับตัวนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันแรกเป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus อ่ะมาตัวถูกนะครับของคลิปนี้นะครับตัวถูกคันที่สองนะครับเป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับตัวนี้ปีห้าแปดนะครับปีห้าแปด รถสวยเหมือนกันครับดูเสาตู้เสาคอกันเลยครับอันดับแรก ไม่แตกไม่หักไม่ดามนะครับไม่แตกไม่หักไม่ดามนะครับอ่าตัวนี้เกียร์นะครับสวยสีเดิมนะครับแท็กสวยทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับใครได้ไปคุ้มนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถเกี่ยวคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเป็นรถอุ้มขนาดหนึ่งตันนะครับใครงบไม่ถึง ตัวพัดนะครับมาเอาตัว G นะครับตัว G สภาพสวยนะตัวนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ G พัดปีหกสามเมื่อกี้คันแรกปีหกสี่นะตัวนี้เป็นปีหกสาม อ่าเล่มทะเบียนใกล้มาแล้วเหมือนกันแท็กสวย ทั้งสองข้างครับอ่าตัวนี้ก็มีร่องรอยเจ้าของเดิมเปลี่ยนรูเลอร์มาแล้วนะครับ อ่าเฟรมก็มีสนิมบ้างนะครับนิดหน่อยเดี๋ยวตัวนี้เก็บงานให้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน คือรวมเก็บงานปรับสภาพถ้าไม่เก็บงานนะครับเอาไปที่ ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าไม่เก็บงานนะครับ อ่า เสาตู้เสาคอนะครับ การันตีเดิมไม่หักไม่แตกนะครับ เกียร์ปั๊มเดิม นะครับ ไม่มีแกะไม่มีรื้อไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ อ่ารถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ G พัทนะครับ อ่ะถัดมาอีกหนึ่งคันครับ เป็นตัวตู้แอร์นะครับ เจ็ดสิบ G พัท Cabin นะครับ ปีหกสามนะครับ เหมือนกันตัวนี้ปีหกสี่ ตัวนั้นปีหกห้านะครับ หกสามเอ้ยหกสี่ หกสามคันนี้จะเป็นหกสามแล้ว นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้แอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไป คันนี้เอาราคาแบบบิ้วแล้วกันเนาะ เพราะว่า อ่า เสา ตู้นะครับ ฝั่งขวาเชื่อมมานะครับ เชื่อมมานะครับ ดามมานะครับ ถ้า ขายกันแบบดามใช้งานได้ปกตินะครับ รถเกี่ยวใช้งานได้ปกตินะครับ เจ้าของเดิมเขาทำมาอย่างนี้ เอาแบบสภาพล้างน้ำก่อนนะครับ เอาไปที่ราคาห้าแสน สามหมื่นบาทถ้วนนะครับ ห้าแสนสามหมื่นบาทถ้วน แต่ถ้าให้เช็คเปลี่ยนเสาตู้ยกตู้ลงมาทำเก็บบิ้วสวยนะครับ คันนี้ผมจบที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท นะครับ ถ้ารวมเช็คนะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนั้นก็ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวตัว G พัทตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวแรกนะครับ ราคา ห้าเก้าเก้า ไม่ต้องเก็บอะไรครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว เช็คจุดรั่วซึม เช็ค ลูกปืน roller นะครับ เช็คหลวมไล่หลวมนะครับ ผมไล่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ คือราคาคือรวมเช็คนะครับ ส่วนตัว เจ็ดสิบ จี นะครับ ก็คือราคาตามสภาพรถสวยเดิมใช้งานได้ปกติ สนใจนะครับ เบอร์โทรด้านบนเลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพจจริงมีที่เดียวเท่านั้นนะครับ สามารถมาดูสินค้ามาทดลองนะครับ ก่อนที่จะจ่ายจะโอนเงินมัดจำได้นะครับ มีสนามให้ทดสอบนะครับ ขอบคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ